ปุ่นถุงหนึ่ง
แม่ยาซื้อตลาดพุ่มพวงพี่น้องเฮามาบ่ทัน
สวัสดีพี่น้อง
พอดีอันแล้วซื้อกล้วยทอดหายบ่ มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อเบิดสุขุสุคนกินข้าวเช้านำกันทักทายสบายดีเด้อ FC เบิดสุขุสุคน น้องเนย น้องรัชชาเก็บก่อนโทรศัพท์นะ เก็บไว้ก่อน เล่นเล่นไลน์เลยจนสิเป็นบ้าเลย
พี่น้องก็สั่งทำงานได้ร้อยเอ้ย
มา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 
ที่นี่ได้ไปถอดมันจะเป็นแล้วนะ
เออเอาลงมากินโลดเอาไว้ให้น้องน้ำผู้ละวิ่งผู้ละสิ้น
เอาให้น้องน้ำแน่ น้องนัทซาเป็นชื่อขจีกุเต้บ่กุเต้
ปาเต
เต้
ปาเตเข่าได้ติ๊บเข่าได้สัน
ไม่ที่เขาก็ในอยู่
ปาเตปาเตไม่หามา ไปโลดไปโลดไปโลด
เขาพูดเสร็จแล้วบ่จับ
ถ้ากินได้กับ
เออแบ่งอันนั้นไปขายจักหน่อยไปเอาถ้วยไป
มีแต่อันเสียนี่อันนั้นมันลายกว่า
อาซาบ่กินบ่ อีปาเตละบ่ปาเตเตะอยู่ท้องบ่บ่นี่
เต้อยู่โถ
ดีได้เงินจากประแพทย์นั่นแหละพอได้ซื้อตลาดน้อยตลาดพุ่มพวงก่อนอื่นก็ขอบคุณหลายๆเด้อ ขอบคุณ FC เบอร์สุขุสุคนที่คอยเบิ่งคอยส่งคลิปให้
แบ่งให้หน่อย
กินโลดกินกิน ถ้าพระเอกน้อยยังบ่ทันตื่นบ่ลุงมื้อนี้นะ
สวัสดีพี่น้องกินเขา
พระเอกน้อยยังบ่ทันตื่น มาชาอิ่มแล้ว
มากินกับคนกันด้วยจ้ะปลาลูก
อันหืออันผ้าแพร่พอดาวออกนะลูก
เรื่องร้อยปีตาขางใต้อีก
พวกเนินน่ะก็ส่งก็ไปตากบอนใหม่เด้อ เก็บออกแน่บักหยานะ
เนยบ่นะเอาลงเอาลง
ตูดๆมาพี่แน่
เอาไปตากแดดเลยเด้อส่งมาเลย ให้มันเถาปั้นให้ พักแน่บ่เอาบ่พัก พักตื่มกัน
ที่เขาไปแล้ว
มันจะพัก
ก็ไปกินยา
ถ้าตื่มต้นให้ ยังไหว คือเอาออกเนี่ย
ขายอันดอกไปเบิ่งที่บ่ จองที่ผู้ละ500 บาท
ยังเกาะ
บ้านที่สว่างเด้ค่ะจองที่ขายตลาดนัดนะ
500
นี่ทุกๆวันนั่นนะ อับจองแล้วไปที่ของเฮาเลยแต่ว่าเสีย500
มาเสียงเอาไปขายเพื่อมีค่ะ
อันไปขายแบบบ่ต้องจ้องที่แล้วจอดแท้ก็จอดเลย
แต่ว่าเฮาบ่ได้ต้องการที่ใหญ่เท่าแขน
นี่น่ะ
เขาสิบ่ให้
สูบไปแน่
ง่าย
เขาจองหน่อยก็เสียหน่อยที่เขาจองลมรถใหญ่เพราะว่าตลาดบ้านห้อยปังนะบ่ได้เสียค่าที่เนาะมีแต่เก็บอันผู้ละ10 บาท10 บาทบ่
เห็นบ่บังสูบนะ
เขาเก็บบ่แต่เขาบ่ทันได้เก็บนะ
หากเขาบางมื้อก็บ่เห็นเขาเก็บบางมื้อก็เขาก็เก็บอยู่
เห็นบ่บังสูบนะ
เข้าไปตลาดนะ
มาเด้อกินข้าวเด้อบ่จุกคนเด้อ
อนามัย
ปั้นข้าว
อนามัยของใครของมันเนาะ
มันเก็บบ่นี่
เก็บผู้ละ500ว่าหักล้มรถใหญ่ ที่กว้างอะเด้ ล็อกละ 500
500 กีบ
<laughs> บาท
บาท
พออีบ้านกระโดดเรียกแค่500 บาทไปขายมันจะได้ว่ามือเดียวนะ
บ่คันจองน่ะเป็นของเฮาเลยเฮานะวะ
บ่ยามันแต่ละมือได้บัดนี้
อืม
จังว่าหั้นแหละ
หมูมีพระจ้องเหรอ
มีดอกหูเจ้ารายไง
นี่ดำน้อยนะ
รายไง
ก็รถใหญ่นะแม่นะเขาขายประจำคือพวกขายหมูขาย
เขาเครื่องไร
เออแม่น
นะ
ขายหมูอันนี้นะ
คือขายเล่ธรรมดาเนี่ยอยากลงใช้ก็ลง
แม่นข้อยก็ว่าอยู่
ถ้าไปสิไปจองอัน
เสียตั้ง 500พุ่นหวยเนาะ
ที่นะ เพื่อจะได้ถ้าว่าขายกบนี่ก็ขายจากมือจะเห็นทุน500นะ
มาแม่กินเขานะ
จังว่า
ให้เรากินกัน
เด้นี่ แกงปลา
แกงปลาเนี่ยเด้แค่
เขาให้เปิดให้จองโดยแบบว่าขายหมูบ่ขายพวก ขายรถใหญ่มากนะคือรถจักรสิเขาก็เก็บถึงหาพันสิบพัน
อืม
เก็บไปลายมือเอาเนาะ
อืม
10 บาท20 บาทอิหยังนะบ่ได้ถามมัน เขาเจ้า
ให้สิไปจอง
ว่าอยากลองอัน ประสบการณ์ใหม่ๆเบิ่ง เราไปขายเบิ่งกับน้องหลีด
สำคัญธรรมดาเนี่ยผมเป็นหยังดอก
ขายอันดับแรกเฮา
เขาเก็บเป็นลายมือเอาเนาะ
ขี่ซาเล้งเมื่อ เอาเตาเมื่อนะเอามาหนึ่งอยู่พุ่น แต่ว่า
ใช่อะ
ขายเฉพาะยามแลงเด้เฮากับอันก็ไปตลาดแลงหั้นนะ
ขายลูกชิ้น ขายลูกชิ้น
ขายลูกชิ้น มื้ออื่นนี่
เป็นจิต
เออเฮาก็บ่ได้ขายคุมื้อหั้นนะ
อืม
ก็อยากลองไปเบิ่งมันสิลุบหรือมันขาดทุน ที่จังได
ขายบ่ได้ก็ให้น้องเนย
น้องเนยกับน้องนัชชาเมาป้าแพนเมาว่าอีกแล้วป้าแพนสิว่า
เมากินเบิดเลย
หาเรื่องให้อีกแล้วบอกไปลองเบิ่งพี่น้องยังบ่ทันได้อันนั้น ว่า ได้ข่าวว่าเขาสิเก็บอัน500 บาทแล้วโหใจออกแล้ว
100 บาทกับรถใหญ่
ไปพวกขายหมูอิหยังไปนั่น
เดี๋ยวก็จะขายถูกมื้อ
ไปเสียผ้าบ่
ขายหมูขายอาหาร
เออขายเครื่องน่ะได้อยู่เนาะ
ขายหมูขายอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ขายน้ำแข็งแข็ง
เอาติ๊บไปไปถึงติ๊บ
มันรู้สึกเขากิน กินเขาอยู่บัดนี้
น้องชายอิ่มแล้ววะลูก เออสากป้าไว้มาตอนเที่ยงจังเล่น
เปิดทอดนี่ก็เขายาว ยังตึก มันตึกหน้า
ถ้าพอเลย
พ่อ กินข้าวสิ
พ่อยัง
ขายปวด
เมื่อได้สื่อซอยไม่นำเนาะ ลึกเลย
ฮะเหรอ
ซื้อลูกศิษย์ไง อาจจะเป็นคนเขาทะเลหาเลย
ดู สื่อซอย
ใหม่จะพัน
อะไรหา
ละ5 บาท
ใครเป็นเจ้าของตลาด
เขาเป็นขี่ ไม่ต้องดี
เอาบัวเอาบัว
เปิดบ้านบ่ ฮะ
เอาบัว
โอ้โห
เอาแล้ว เอาแล้ว
แม่ก็ไปคุยกับเจ้าของที่เขาก่อน
เป็นยังได้แกงนัวบ่หรือบ่นัว
แรกๆก็ไปเลาะเบิ่งก่อนมีไผมาขายอยู่บ่
อืม
มื้อแรกนะ
เปิดเป็นเทอแรกมื้ออื่นเนาะ
อืม
เอา
รอบสองจัง
เบิ่งว่าลูกค้าสิมาได้แล้วก็หนึ่งก็ไปเว้ากับเจ้าของที่เขาซะก่อน ว่าทำว่าซาเล้งเฮานี่ แก่ไปขายนี่เขาสิเก็บแนวใด ถ้ามันนั่นน่ะเฮาก็บ่ไหวแล้วเนาะ ถ้าว่า500ก็บ่ขายแล้วเพิ่นสิได้เงิน500ผมขายลูกชิ้นไม้หนึ่งก็ไล่บ่กี่นะ
โลก็ได้แล้ว
โลหนึงสิได้ฮอตพอ20บาท30บาทสิบ่กำไร
ยากกันเลย
แซ่บอยู่ได้ขอบคุณเขาก็ได้
เจ้าแซ่บมัน
การจะขายลูกชิ้นหนึ่งมันต้องมาคิดคนน้ำจิ้มซะก่อน
แม่มันอุ่นซื้ออีกแม่มัน
เราต้องมาลอง
กระปุ้นเจ้าแซ่บมันล่ะเนาะนี่ ลองมึง
น้ำมันนัวอะไรทีเลยค่ะ
น้ำจิ้มจริงๆต้องเห็ดเองว่ะอันจะแซ่บ
อืม
อันนั้น
ต้องน้ำจิ้มเด็ด เขาจะซื้อเขาจะหมักน้ำจิ้ม
อันข้าวหมักน้ำจิ้มเห็ดเอง
เอาลูกจิ้มทั่วบ้านเขาบ่บ่ค่อยเอาหรอก ถ้าน้ำจิ้มแซ่บแม่เขานิยมเอาดี
เป็นน้ำปรุง
เราไปถือจำงานเลยแหละ
ทำไมมาแซ่บบ่ชื่อสิ
น้ำจิ้มออกมาน้ำหลังโขก เธอหนาเขาอยากซื้อสมมติว่า
เดี๋ยว
โอ้ยหันนี่กูซื้อแล้ว
ปิ้งหนูไว้นะได้สองตัวไว้ละ จะตู้เย็นในตู้สวยไว้นะฮะ
เธอทางเพื่อนเราบอกกินนกเอี้ยง
หึ
ทางเพื่อนเราบอกกินนกเอี้ยง
แล้วพี่เอี้ยงกับเอี้ยงกับบ่ลาบใช่
เราคือข้าวกิน
แล้วอะไรนกเขาใหญ่บ่
อืม มัน
เมื่อวานในหนุ่มแล้วก็นะ โลกว่ะ
กูเห็นไก่ป่าเป็นหมู่แล้วเราบินขึ้นป้ายย่างเลยป้าเถอะ
เป็นยังไง
หอบ่
อืม ในบ่อนนั้นสุกในบ่อนข้างๆก็ไผ่บ้านเด้ ก็ไผ่บ้านใกล้ๆหน้าปูบอยแหละมีกองไผ่บ้านตัวมันบ่มักออกหรอก
ถ้ามันมีปืนเขาก็ยิงเอาเราได้อยู่ปลายยาง
อืมเลยเนาะ มาจนนั่นบ่แลนไซเลย
มาบ่เห็น
มีแต่ติดโต๊ะติดเจียโต๊ะเป็นอันนั้นเลย ก็เรียกว่าอันไก่
ต่างขาวๆนะ
เออ
เป็นเดือยยาวนะฮะ
ตัวดำๆตัวเป็นพุงเลยอย่าคือนกอันนั้นนั่นแล้วเขาโบแม่นโอ้ไก่ว่ะ
แต่ว่าที่ฟ้า
โอ้ทำไมนั่นนั่นแต่เช้าๆโอ้โหเสียงมาเคลียร์บ้าแบนเบิดเท่านั้น
จักที่บ่เคยบ้านนะ แต่บ้านเขาบอกออกที่แท้นะ
อืมไก่บ้านมันก็ใหญ่เลยเนาะ ไก่บ้านกับไก่ป่ามันน่ะ
บ้านดูบินเก่งมัน มันขึ้นปลายย่างนะแม่นะแต่กูมันบินเก่ง
อืมบินสุดไปย่างเบิดพุงอ้าวนึกว่านก
เห็นมันอยู่เสร็จขึ้นไปเลย
เฮ้ยเห็นแล้วปลาย่าง
ใช่รุ่นสองกล้องเพื่อนยิ่งเอาแต่ตกปุกตกปุกแล้ว
อุ้ย
อยู่
ก็บ่เคยเห็นจักเทื่อได้ไปมือเป็นพุงมีตัวดำๆตัวดำ
ตะ
น้อยๆเนาะ
แสดงว่ามันเริ่มขยับลงมาเพราะว่าเขาจะมันเริ่มออกแล้ว
เอาเยอะออกแล้วเนาะ
มันขยับลงมาอยู่แถวเผื่อมันจะกินเขา
มันออกมาแต่ป่าบ่
นี่
จะลงมาแต่ป่าหมดแล้วจะลงมาอยู่ใกล้หวยเพราะว่าเขากำลังออก
เขาเยอะแล้วใช่ไหม เขาจะท่อง
ทำกับเขาเฮาเนี่ยออกหมดแล้ว
ฮะ
ออกหมดแล้ว
เขาจะท่องไหม
เขาบ้านน้าห้อยปังแห่งพวกเกี่ยวอะถืออันใกล้หมาอะ บ้านน้าห้อยปังตอนตกกาในเดือนหก หกแล้วอะสงกรานต์
เขาหวานมันหรือเขาดำ
วานโอ้ยดำ เออน้องเขาบ้านน้าห้อยปัง
ก็พอหมากไปทางใดลองหาเฮ็ดนี่
ไก่มากเขาอุดอันนี้ เนื้อ
ชุกได้ที่เราใหญ่ได้ไปใส่ ฮะ
ดีคนละขอบ
ก็จะรุ่น
แล้วไปซื้อบางผับซื้อ
ใส่หลัง
ไปชอบมังนอกไปชู ไปชอบมังนอกนะ ทั้งเถื่อตื่นบ่กล้าให้ได้ฮะ
มันจะไปซื้อน้ำแข็งมาเนาะ
คนหลาย
น้ำแข็งอยู่ในตู้เด้อพี่น้องออกมา
เอาน้ำแข็งมาสองน้ำมาเลยค่ะ
เอาน้ำแข็งมาเลยเด้อลิ ถ้าน้องบ่ตื่น
กูอยากมันตื่นมันบ่กล้านะ บ่กล้าให้มันหลายคน
มันบ่หายแล้วมันก็เล่นเธอทำไม
กระด้าง
เอาละฟังเสียงเพลง ไปช้าสาวไหวแล้วป่ะลูก ไม่ต้องเล่น พักผ่อนนะ เมื่อคืนนี้จะพากันนอนจะโมงบ่
แซ่บบ่หลังกับปุ่น
แซ่บได้มามือหนาเลยหายหายเราซื้อไว้ให้
ยังนัวกว่าเดิมอยู่
มาบุญทัน พอกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆที่มาเบิ่งมาชมขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆคอมเมนต์เนาะ
พี่น้อง
ที่เบิ่ง